สวัสดีครับสวัสดี FC Eka Channel ทุกท่านครับเรากลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้มีประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับเชลซีแมนซิตี้และลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับการลุ้นแชมป์รวมไปถึงสถานการณ์ต่อไปในอนาคตข้างหน้า หลังจากที่เชลซีมีความเคลื่อนไหวที่ต้องบอกว่า น่ากลัวมากๆนะครับในตลาดรอบนี้นะฮะฟังกันจบแล้วเนี่ยช่วยกันกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเช่นเคยนะครับใครที่ยังไม่เคยกดติดตามยังไงก็รบกวนกด subscribe และติดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับและสามารถไปติดตามผมได้ผ่านทาง Facebook Fanpage ที่ชื่อว่าอีกานะครับและ Line @ekavip ครับ EKAVIP ใส่แอดตรงหน้าก่อนนะมาคุยกันในเรื่องของฟุตบอลกันนะครับ เชลซีนะครับต้องบอกเลยนะฮะว่าช่วงนี้เป็นเชลซีที่คึกคะนองมากเป็นสิงห์บลูคะนองที่ต้องบอกเลยนะครับว่าโอ้โหความเคลื่อนไหวต่างๆในตลาดรอบนี้นะครับบอกเลยว่าเชลซีเนี่ย ขึ้นแท่นมาเป็นเบอร์หนึ่งเลย คือพวกเขากลายเป็นทีมที่สนุกสุดเหวี่ยงอยู่ทีมเดียวเลยครับในช่วงต้นของตลาดรอบนี้หลายๆทีมเนี่ยได้แต่มองตาปริบๆนะครับปนความรู้สึกที่อิจฉาเล็กน้อยแต่พองามเพราะว่าเฮ้ยเชลซีทำไมมันได้ตัวเร็วแล้วก็มีข่าวกับคนนู้นคนนี้คนนั้นเยอะเหลือเกิน คือก่อนหน้านี้นะครับปิดดีลไวกว่าใครเพื่อนครับการคว้าตัวฮาคิมซีเยกมาล่วงหน้าตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาการปิดดีลที่รวดเร็วฉับไวและชัดเจนกับทางติโมแวร์เนอร์กองหน้าทีมชาติเยอรมันที่เคยตกเป็นข่าวกับทางลิเวอร์พูลมาโดยตลอดแล้วก็ได้ยินมาว่าตอนนี้เนี่ย เต็งเดี่ยวเต็งจ๋านอนมาคนเดียวกับการคว้าตัวคายฮาเวสหลังจากที่บาเยิร์นมิวนิกนั้นได้ยกธงขาวยอมแพ้ไปแล้วไม่ขอทุ่มในซัมเมอร์นี้เหลือแต่เพียงว่าเชลซีจะไปสรุปเรื่องของค่าตัวกับเลเวอร์คูเซ่น ที่เท่าไหร่อย่างไรนะครับแต่คายฮาเวสเองก็ถูมือรออยู่แล้วนะครับแล้วก็เห็นว่าเขาก็แสดงความต้องการในการที่จะไปร่วมทีมทางเชลซีด้วย เท่านั้นยังไม่พอนะครับในเคสของซีเยกก็ได้ไปแล้วแบนเนอร์ก็ได้ไปแล้วจ่อได้ตัวคายฮาเวสด้วยนะครับรายที่4เนี่ยเห็นว่าจะเป็นรายที่ชื่อว่าดีแคนไรส์ครับอดีตนักเตะเยาวชนที่ออกไปค้าแข่งกับทางเวสต์แฮมจะถูกดึงตัวกลับมาเล่นที่เดอะบริดจ์อีกครั้งหนึ่งครับนี่เป็นกระแสข่าวที่หนักมากในช่วงวัน2วันนี้โดยเชลซีนะครับวางแผนว่าจะมีการยื่นรอสบัคลีย์นะครับกองกลางชาวอังกฤษ และมิชชี่บัตชัวยี่นะครับกองหน้าตุรกีทีมชาติเบลเยียมเนี่ย ให้กับทางเวสต์แฮมได้พิจารณาครับคือเวสต์แฮมจะได้ตัวกองกลางทดแทนแถมจะมีกองหน้าตุรกีทีมชาติอย่างมิชชี่บัตชัวยี่ไปร่วมทีมอีกคนหนึ่งคือเป็นข้อเสนอ2แลก1เวสต์แฮมจะเอาหรือเปล่าอันนี้ต้องไปถามบอร์ดบริหารของคุณคอนครับแต่ มันคือการตอกย้ำว่าเชลซีอยากจะได้ตัวดีแคนไรซ์จริงๆครับเพราะก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวว่าดีแคนไรซ์เนี่ยค่าตัวอยู่ที่70ล้านปอนด์แต่70ล้านปอนด์ในซัมเมอร์นี้บอกเลยว่าเชลซีก็ไม่อยากจะซื้อขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเขาเองก็เพิ่งจะจ่ายเงินกับทางซีเยกไปจ่ายเงินกับทางแวร์เนอร์ไปเดี๋ยวจะต้องจ่ายเงินกับทางไคฮาเวสด้วยดังนั้นก็เลยเล่นแบบดีลนี้ดีกว่านะครับคือ2แลก1คุณคอนโอเคหรือเปล่า และในขณะเดียวกันครับก็เป็นการปล่อยลอสบาร์คลีย์แล้วก็มิชี่บอเชลยี่นะครับที่ว่ากันว่า2คนนี้ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมในซีซั่นหน้าของแฟรงค์แลมพาร์ดไปในตัวด้วย เช่นเดียวกันกับให้จับตาโรบินโกเซนแบ็กซ้ายจอมบุกของอตาลันตาที่ผมเคยพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้ครับว่า ตัวนี้แหละที่เชลซีจะเอามาเป็น แบ็กซ้ายของทีมในซีซั่นต่อไป และไม่ใช่แค่นั้นนะครับทีมงานการซื้อขายการเจรจาตัวซื้อนักเตะเนี่ย ของทางแฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยยังคงเดินหน้าต่อเนื่องครับมีแผนโปรเจกต์โอ้โหหลาย step มาก ไม่ใช่แค่กองกลางเท่านั้นไม่ใช่แค่แบ็กซ้ายเท่านั้นยังอยากจะเสริมในจุดผู้รักษาประตูด้วย เพราะว่าแฟรงค์แลมพาร์ดเหมือนจะหมดความไว้ใจในตัวของเกปาแล้วก็ตอนนี้มี2ชื่อที่พัวพันอยู่นะครับรายแรกเนี่ยเป็นแบรนด์ใหญ่เลยเป็นสินค้าระดับเกรดพรีเมียมว่ากันว่านี่คือผู้รักษาประตูระดับโลกอีกคนหนึ่งณเวลานี้ก็คือแยนส์โอบลัก จอมหนึบคนเก่งของทางแอตเลติโกมาดริดครับซึ่งเชลซีถ้าอยากได้ตัวจริงๆต้องทุบสถิติโลกอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่าแยนโอบลักนั้นมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่120ล้านยูโร แต่ถ้าจะเอาถูกกว่านั้นก็คือดีนเฮนเดอร์สันครับซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงพิจารณาเรื่องของอนาคตของตัวเองว่าจะยืมตัวต่อที่เชฟยูหรือไม่หรือจะกลับไปเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับแย่งตำแหน่งตัวจริงกับทางเดวิด เดกอาดีนเฮนเดอร์สันจะต้องไปคุยเรื่องอนาคตกับทางโอเลกุนนาร์โซชาอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่จบสิ้นฤดูกาลนี้แล้วดังนั้นเชลซีก็จับตาสถานการณ์อยู่ตรงนี้ว่า ดีนเฮนเดอร์สันจะเอาอย่างไรถ้ามันมีโอกาสพวกเขาพร้อมที่จะไปชิงตัวมาเป็นมือหนึ่งที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ทันทีครับแล้วว่ากันว่าเชลซีพร้อมอยู่แล้วคือเปละว่าเอาไปเลยดีนเฮนเดอร์สันคุณได้กับแมนยูเท่าไหร่ 35,000 ปอนด์เหรอไม่มีปัญหาเดี๋ยวเราเบิ้ลให้2เท่าตัวคุณเอาไหมล่ะอยู่กับเรา แล้วก็เชลซีอยู่ในช่วงขาขึ้นด้วยและทีมเป็นทีมพลังหนุ่ม young blood นะครับกำลังห้าวกำลังสด ไฟแรงมากในขณะนี้คุณเอาไหม ซึ่งไม่รู้นะครับในเคสของดีแกนไรซ์ โรบินโกเซน แยนโอบลักดีนเฮนเดอร์สันไอโปรเจกต์เหล่านี้โครงการเหล่านี้จะประสบความสำเร็จได้กี่รายอันนี้ต้องจับตาดูครับแต่เชลซีบอกว่าอ้าวพี่กาครับแล้วมันไม่มี กองหลังเหรอฮะกองหลังตอนนี้ยังไม่มีชื่อที่มันชัดเจนอาจจะมีชื่อเบาบางก็คือเนชันอาเก้ที่จะต้องแข่งกับทางแมนซิตี้แล้วก็แมนยูเต็ดที่ตกเป็นข่าวเหมือนกันนะครับแต่ที่มันชัดจริงๆคือกองกลางดีแคนไรซ์แบ็กซ้ายโรบินโกเซนนายประตูเลือกระหว่างแยนโอบลักหรือดีนเฮนเดอร์สันครับนี่แหละครับคือสิ่งที่เชลซีกำลังเคลื่อนไหวอยู่มันเลยทำให้ตอนนี้เนี่ยบรรดาบ่อนถูกกฎหมายหรือจะเป็นพวก commentator กูรูลูกหนังนักวิเคราะห์ต่างๆหลายสำนักเนี่ยเขามองว่าเฮ้ย ถ้าสมมุตินะ เชลซีได้คาไฮแวสจริงๆ 100% ยังได้ดิเคนไรส์นะครับเป็นคนรุ่นใหม่ในแผงกองกลาง จับมายืนคู่กับบิลลี่กิลมอร์แล้วก็ รูเบน ลอฟตัสชีกในขณะที่จอร์จินโยอาจจะย้ายไปอยู่กับทางอิตาลีเอ็นโกโลกองเต้ก็โรยราลงไป ก็เป็นคลื่นลูกใหม่ในแผงมิดฟิลด์นะครับ แนวรับก็ยังคงมีเคิร์สซูมามีโทมูริ มีคริสเตนเซนก็ถือว่าเป็น คนหนุ่มไฟแรงเหมือนกันนะครับแบ็กซ้ายก็จะมีริสเจมด้านซ้ายก็จะเป็นโรบินโกเซน ส่วนหน้าประตูนะครับถ้าไม่ใช่เกปาสมมุติว่าเป็นยานโอบลักหรือจะเป็นดีเนสัน แล้วข้างหน้าล่ะ มีติโมแวนเนอร์นะครับมีด้านซ้ายมีคริสเตียนพูลิสิตและมี ฮาคิมซีเยก ยังมีเมสันเมาท์ ยังมีโควาซิสโอ้โหถือว่าเป็นทีมที่น่ากลัวครับเขาก็เลยมีการคาดการณ์กันว่า ถ้าหมดยุคแมนซิตี้ หรือจะเป็นลิเวอร์พูล ยุคต่อไปนะครับที่จะครองความยิ่งใหญ่ในพรีเมียร์ลีกในฟุตบอลถ้วยในประเทศเนี่ย ก็น่าจะเป็นเชลซีนี่แหละ เพราะด้วยคุณภาพของนักเตะทีมชุดนี้แม้ว่าจะเป็นเด็กหนุ่มไฟแรงอายุยังน้อยแต่พวกเขาเหล่านี้ก็คือร้อยความสามารถเด็กหนุ่มที่ได้รับการพิสูจน์มาแล้วนะครับว่าเป็นของจริงของพรีเมียมไม่ว่าจะเป็นติโมแวนเนอร์ที่อายุโอเค24 ปีแต่เขาคือกองหน้าระดับทีมชาติเยอรมันเบอร์หนึ่งฮาคิมซีเยกนี่ก็ได้รับการยอมรับในวงกว้างอยู่แล้วคริสเตียนพูลิสิตเองนะครับกัปตันอเมริกาคนนี้ถูกยกย่องว่ามีฝีเท้าและความสามารถที่เก่งกาจเอาเรื่องนะครับเมสันเมาท์เองก็อยู่ในช่วงขาขึ้น รูเบน ลอฟตัสชีกเองก็ถูกมองว่าเป็นอนาคตที่สดใสของ ทีมชาติอังกฤษนะครับถ้าหากว่าฟิตถึงความมั่นใจเต็มร้อยเนี่ยบอกเลยว่ารูเบน ลอฟตัสชีกเองก็หาตัวจับยากเหมือนกันแดนกลางครับบิลลี่กิลมอร์18 ปีแต่เล่นเหมือนคนอายุ18ที่ประสบการณ์เนี่ยดูเหมือนจะโชกโชนเชี่ยวกรากมากรวมไปถึงมีดิเคนไรส์เองก็เป็นเด็กหนุ่ม พลังม้านะครับแล้วก็วิ่งไม่มีหมด หรือจะเป็นริสเจมเองก็ถูกมองว่าเป็นแบ็คขวาในอนาคตทีมชาติอังกฤษเหมือนกันคอยแย่งตำแหน่งกับทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คซ้ายอาจจะมีตัวใหม่อย่างโรบินโกเซนนะครับคู่เซนเตอร์ก็จะเป็นพวกยังบลัด อะไรแบบนี้มันเลยทำให้ค่าเฉลี่ยต่างๆเนี่ย และด้วยคุณภาพด้วยแนวทางการนำเสนอของแฟรงค์ลัมพาร์ด ด้วยสไตล์การเล่นที่บุกแหลกแล้วสร้างสรรค์โอกาสการทำประตูได้ค่อนข้างที่จะเยอะในหลายเกม ถ้ามีการปรับในเรื่องของมีลูกเก๋านิดนึงรู้จักปิดเกมแล้วก็มีลูกล่อลูกชนให้ดีกว่านี้เนี่ยบอกเลยว่าเชลซีก็น่ากลัวเหมือนกันนี่คือมุมมองครับที่ตอนนี้ทางบอร์ดพัฒนาถูกกฎหมายกูรูนักวิเคราะห์ commentator ต่างๆเนี่ยกำลังเฝ้าจับตาดูว่าโอ้โหถ้าเกิดว่าเชลซีมีการเสริมทัพได้ดีขนาดนั้นเนี่ย มันจะทำให้เชลซีเนี่ยน่ากลัวมากๆในช่วงปีหน้า2ปีข้างหน้าและ3ปีข้างหน้านะครับมันจะเป็นในยุคที่มีการผลัดใบละคุณสังเกตไหมล่ะว่าในช่วงสัก 2-3 ปีที่แล้ว แมนซิตี้ของทางเป๊ปเนี่ยคือทีมที่สมบูรณ์แบบ นับตั้งแต่ที่เป๊ปเข้ามาคุมทีมแล้วเนี่ย เขาใช้เวลาแค่ปีเดียวนะครับในการที่จะผ่องถ่ายของที่ไม่ใช้ที่เป็นส่วนเกินของเสียต่างๆออกจากทีมไปใครใช้ไม่ได้เขาตัดทิ้งทันทีแล้วนำมาซึ่งนักเตะเกรดพรีเมียมเข้ามาผสมผสานกันจนกระทั่งในปีต่อมาเขาคว้าแชมป์ได้สำเร็จคุณสังเกตไหมแมนซิตี้เนี่ยเขาจะมีช่วง peak แล้วในช่วงยุคของเป๊ปเนี่ยคือ peak แบบ peak คับประเทศเลยพรีเมียร์ลีกก็ได้บอลถ้วยก็ได้ ยกเว้นแต่ฟุตบอลยุโรปที่เขากำลังไต่เต้าไปอยู่นะครับว่าจะไปถึงจุดสูงสุดได้เมื่อไหร่ แค่นั้นเองครับแต่ในประเทศเนี่ยในยุคของเป๊ปโอ้โหบอกเลยว่าใครจะมาหักล้างหรือว่าโค่นล้มทางเรือใบสีฟ้าของเป๊ปเนี่ยยากมาก2ปีที่แล้วแมนซิตี้ของเป๊ปเคยทำสถิติชนะในเกมลีก18นัดรวดครับ อันนั้นคือสถิติที่ยอดเยี่ยมมาก หรือเมื่อปีที่แล้วครับแมนซิตี้ของเป๊ปเคยทำสถิติชนะรวด14เกม แล้วก็ยิงยาวไปจนถึงสุดเส้นชัยครับแซงหน้าลิเวอร์พูลอย่างเจ็บแสบ แต่ในปีนี้สังเกตไหมมาเริ่มที่จะ down ลงไป เป๊ปไม่สามารถที่จะทำได้กับการที่ ชนะติดติดกัน18นัดทำไม่ได้14นัดทำไม่ได้แม้กระทั่ง10นัดแตะเลข2หลักเนี่ยเป๊ปก็ทำไม่ได้ในเกมเมื่อคืนนี้นะครับที่นำพาทีมเอาชนะวัตฟอร์ด4-0 มันเป็นครั้งแรกนะครับที่เป๊ปนำพาซิตี้ชนะได้4เกมติดเป็นหนแรกของซีซั่นนี้เห็นไหมครับว่าแมนซิตี้เริ่มที่จะมีมาตรฐานตกลงมา แล้วเป๊ปเองก็ยอมรับอย่างลูกผู้ชายด้วยนะว่าแมนซิตี้ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนกับ2ปีที่แล้วหรือ1ปีที่แล้วแต่ปีนี้มีความผิดพลาดเยอะแยะมากมายเป็นฟอร์มการเล่นที่เขาเองก็รับไม่ได้แต่เข้าใจว่าเมื่อมันพลาดแล้ว คุณจะไปแก้ไขอดีตไม่ได้คุณต้องยึดมั่นในปัจจุบันและมองไปถึงอนาคตข้างหน้านะครับนั่นคือแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแต่ถัดจากแมนซิตี้ของเป๊ปเนี่ยมันก็จะมียุคทองของลิเวอร์พูล ภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อป คุณสังเกตไหมในช่วงปี 2018 ถึงปี 2020 นี่คือยุคทองของลิเวอร์พูลอย่างแท้จริง เจอร์เก้นคล็อปใช้เวลา 2 ปีในการซ่อมเสริมสร้าง ลิเวอร์พูลขึ้นมาจนกลายเป็นทีมที่สมบูรณ์แบบอีกทีมหนึ่งในวงการลูกหนังโลก ก่อนที่พวกเขาจะเป็นรองแชมป์ยุโรปและถัดมาก็เป็น Champion of Europe ได้นะครับแล้วถัดมาก็เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้แล้วปีนี้ก็ชัดเจนว่าลิเวอร์พูลดีที่สุดกว่าทุกๆทีม นะครับนั่นก็คือการ ชนะในเกมที่ต้องชนะ แล้วก็เจอกับคู่แข่งในระดับเดียวกันก็ทำผลงานได้ดีมากๆแล้วมันก็นำมาซึ่งช่องว่างของคะแนนที่ตอนนี้ห่างจากแมนซิตี้ถึง15คะแนนเต็มครับอันนี้พูดก่อนที่ลิเวอร์พูลจะเจอกับเชลซีนะครับดังนั้น มันมีในช่วงของเป๊ป ช่วงของเจอร์เก้นคล็อป แล้วต่อไปเนี่ยอันนี้สำคัญมาก นั่นทำให้บอลพนันถูกกฎหมาย commentator ต่างๆยังมองว่าถ้าการเสริมทัพของเชลซีทำได้ตามต้องการตรงจุด ที่ตัวเองขาดหายและเป็นการเกาที่ถูกที่คัน มันจะทำให้เชลซีมีความอันตรายมากยิ่งขึ้น และด้วยอายุค่าเฉลี่ยของนักเตะกลุ่มนี้เนี่ย บอกเลยนะครับว่าอีก2ปีข้างหน้าเชลซีน่ากลัวแน่ๆ คุณลองดูนะทำไมถึงน่ากลัวคือจะเป็นในช่วงที่เชลซีกำลังถึงจุดพีคพอดีนะครับอย่างเช่น รูเบน ลอฟตัสชีกเนี่ยตอนนี้อายุ24ปีปีหน้า26อันโตนิโอ รูดิเกอร์ปีนี้27ปี2ปีหน้า29ครับมันก็เลยอยู่ในช่วงที่พีคพอดีติโมแวร์เนอร์ปีนี้24ครับ2ปีข้างหน้า26เมสันเมาท์21 2ปีหน้า23อเดคริสเตนเซน24 2ปีหน้า26นะครับ บิลลี่กิมอร์18 19 2ปีหน้า20 21คาร์ลมาสันโอดอย19 20 2ปีข้างหน้า21 22คริสเตียนพูลิซิชอายุก็ไม่เยอะ โควาซิชเองก็ยังไม่แก่รีซเจมเองก็21ปี2ปีข้างหน้าก็23เห็นไหมมันคือทีมทีมหนึ่งที่มีค่าเฉลี่ย ที่ค่อนข้างที่จะสมดุลกัน นะครับเป็นทีมที่สามารถที่จะเดินก้าวไปข้างหน้าได้อย่างถูกต้องแต่ยกเว้นตรงที่ว่า แฟรงค์แลมพาร์ดเอง จะต้อง ทำอย่างไรก็ได้ เพื่อจะพิสูจน์ว่า พวกเขาไม่ตกม้าตายในช่วงจังหวะชี้เป็นชี้ตายหรือว่าแผ่วปลายในช่วงเวลาสำคัญสำคัญนะครับ แฟรงค์แลมพาร์ดต้องนำเสนอในสิ่งที่มันใช่และถูกต้องที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเล่นอย่างไรเพื่อให้ได้ผลการแข่งขันที่ดี ไม่ใช่ว่าในช่วงแรกๆที่เขาเคยคุมทีมมาเชลซีเล่นสวยครับแต่ไม่ได้รวยแต้ม ดังนั้นถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ กับทีมเชลซีชุดนี้ สิ่งสำคัญที่สุดครับก็คือผลการแข่งขันที่จะต้องทำให้ได้ ต้องทำให้เหมือนกับแมนซิตี้ครับที่เล่นสวย entertain เปลี่ยนไปด้วยประสิทธิภาพ และได้3คะแนนแทบจะทุกนัด ต้องทำให้ได้เหมือนกับทางลิเวอร์พูลครับ ที่มี11ตัวจริงที่มันชัดที่สุดและแข็งแกร่งที่สุด และสามารถชนะในเกมที่ชนะได้ เชลซีถึงจะถูกมองว่าเป็นแบบนั้น นะครับแต่ตอนนี้มันคือเรื่องของอนาคตที่เขามองกันว่าเชลซีเนี่ยอาจจะเป็นเชลซีที่กลับมาทวงความยิ่งใหญ่ได้เหมือนกับตอนที่เชลซีมีโชเซ่ มูรินโญ่คุมทีมในภาคแรกหรือจะเป็นในยุคที่มีอันโตนิโอ คอนเต้ ที่คว้าแชมป์ได้ในตอนนั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ก็ยังประมาททั้งแมนซิตี้และลิเวอร์พูลไม่ได้ตราบใดที่แมนซิตี้ยังมีเป๊ปตราบใดที่ ลิเวอร์พูลยังมีเจอร์เก้นคล็อปยิ่งแมนซิตี้เนี่ยปีนี้เป็นปีที่พวกเขาหมายมั่นปั้นมือเหมือนกันนะครับว่าจะกลับ มาทวงเข็มขัดแชมป์ในพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับแล้วก็เป๊ปเองก็รู้สึกว่าผ่อนคลายมากขึ้นตัวนักเตะก็ไม่ได้คิดถึงในเรื่องของปัญหาที่ผ่านมาหลังจากที่เคลียร์ไปแล้วนะครับศาลเนี่ยโอเคไม่แบนทางซิตี้นะครับให้พ้นจากยุโรปมันเลยทำให้ตอนนี้นักเตะโฟกัสกันมากขึ้นและกำลังที่จะไปซื้อตัวผู้เล่นเกรดพรีเมียมนะครับเข้ามาเสริมทัพในจุดที่ตัวเองต้องการก็คือเซนเตอร์และแบ็กซ้ายถ้าแมนซิตี้ทำได้มันก็ทำให้แมนซิตี้กลับมาน่ากลัวเหมือนเดิมแล้วในขณะเดียวกันครับเจนคล็อปเองก็กำลังมองในการที่จะ เสริมอย่างไรให้ถูกจุด และมีการถ่ายเลือดให้อย่างลงตัวเพราะอย่าลืมครับตอนนี้ ขุมกำลังของ ลิเวอร์พูลเนี่ย กำลังเข้าสู่ในช่วงที่จะหล่นจากจุดพีคครับเพราะว่า ด้วยอายุ ของตัวนักเตะแต่ละคน มันกำลังแตะหลัก3กันหลายคนมาก แล้วชุดนี้สามารถที่ต่อยอดอย่างน้อยๆคือปีถึง2ปี แต่การบ้านของเจนคล็อปนะครับในสิ่งที่เขาต้องทำก็คือการถ่ายเลือดให้ได้อย่างสมดุล การผลักดันตัวดาวรุ่งการซื้อตัวที่นักเตะอายุน้อยเข้ามานะครับอย่างตัวดาวรุ่งนี้เคอร์ติสโจน ฮาวิเอเลียสเนโกวิลเลียมส์เองก็ต้องได้รับโอกาสมากขึ้น เพื่อที่จะ ช่วยให้ยกระดับการเล่นของทีม นะครับดังนั้นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราก็ต้องมารอดูว่าสุดท้ายแล้วเชลซีจะสามารถที่จะมาเป็นคู่ต่อกรหรือมาท้าทายแย่งแชมป์กับแมนซิตี้และก็ลิเวอร์พูลได้หรือเปล่า นะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ทางสื่ออังกฤษบอลพนักถูกกฎหมายคุยกันไว้ว่าเชลซีเองนี่อีกสักปี2ปีข้างหน้าน่ากลัวมากๆครับเอาล่ะนั่นทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยที่อยู่รับฟังกันอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และส่งคอมเมนต์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ